สวัสดีครับทุกคนครับผมคือป๋าหลาดวันนี้เราอยู่กับเกม A3 Still Alive กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะไม่ได้อยู่ในเกมนะจะอยู่ที่นอกเกมโดยจะพามาดูกิจกรรมในเพจของ A3 กันนะทุกคน มาดูกิจกรรมแรกกันเลย กิจกรรมแรกกิจกรรม Mission Session AMA Volume 2 นะ ก็คือเขาจะให้เข้าไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคำตอบ Session AMA บน Facebook พอเราเข้าไปโพสต์เนี่ยก็จะถือว่าเข้าร่วมเลย โดยการโพสต์จะทำการแท็กเพื่อน 3 คนนะ และก็ให้บอกตัวชื่อตัวละครของเราเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ระบุ PID ลงไปนะ โดยรางวัลคือ จะจับฉลาก 30 คนผู้เข้าร่วมรับ Red Dia ทั้งหมด 3 นะ และก็รางวัลที่ 2 ถ้าผู้เข้าร่วมบรรลุ 300 คน ตัวผู้พิทักษ์ทุกคนเนี่ยจะได้รับขนนกทั้งหมด 700 และรางวัลที่ 3 จับฉลาก 10 ท่าน จากผู้ที่เข้าร่วมใน volume ที่ 1 และ volume ที่ 2 ทั้งหมด จะลุ้นรับบูไดอาทั้งหมด 1,000 นะทุกคน ตัวกิจกรรมเปิดตั้งแต่วันที่ 4 จนถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะ อีกสามารถคลิกตรงนี้ได้เลยไปยังโพสต์คำตอบ Session AMA นะ ก็จะเป็นที่โพสต์นี้นะทุกคนจะมีคนแสดงความคิดเห็นอยู่ไว้ 6 คนสามารถดูเป็นตัวอย่างได้นะ นี่นะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวดูทั้งหมดสิ จะประมาณนี้นะนี่ ก็มาดูสามารถก๊อปดูเป็นตัวอย่างได้กรอกข้อมูลของตัวเราลงไปนะทุกคนกิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมตอบแบบสอบถามนะทุกคน โดยสามารถคลิกลิงก์ที่ตรงนี้ได้เลยนะผ่านทาง Facebook ไปได้เลย โดยกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมถึง 26 พฤษภาคมนะ โดยผู้ที่เข้าร่วมแบบสอบถามจะได้รับรางวัล 200 บูไดอาและจับฉลากผู้โชคดีอีก 50 ท่านเพื่อรับขนนกแห่งการพิทักษ์หรูหราทั้งหมด 10 ขวดนะ ก็ทำการตอบแบบสอบถามตรงนี้นะให้เรียบร้อยแล้วกดยืนยัน submit ตรงนี้ไป ก็อย่าลืมล็อกอินก่อนนะที่จะทำแบบสอบถาม ส่วนกิจกรรมต่อมาจะเป็นกิจกรรมมินิเกมของฮาเนโมริงนะ คลิกลิงก์ที่ตรงนี้เพื่อไปดูกิจกรรมได้ โดยกิจกรรมนี้จะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะ เขาจะให้ไปทำการต่อจิ๊กซอว์ที่ห้องนู้นนะ คลิกลิงก์เพื่อต่อจิ๊กซอว์ได้เลย โดยภาพจิ๊กซอว์จะเป็นภาพนี้แหละ โดยรางวัลจะเป็นรางวัล 200 บูไดอาและ เมื่อยืนยันต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมด 100 คนขึ้นไปจะได้รับการคุ้มครองของเรเดียนอีก 700 นะทุกคน เดี๋ยวไปดูต่อจิ๊กซอว์กันเลยนะ เขาก็จะมีจิ๊กซอว์มาให้ตอนแรกมันก็จะอยู่อย่างนี้นะ เดี๋ยว restart ก่อน ตอนแรกเนี่ยจะมีจิ๊กซอว์ให้แบบนี้เลย สามารถกดตรงภาพนี้ดูภาพตัวอย่างได้นะ และสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้นะ แต่ถ้าใครแบบ ดูภาพตัวอย่างนี้แล้วยังรู้สึกว่ายากอยู่ สามารถใช้โหมด Ghost ตรงนี้ได้นะ เพื่อ เปิดภาพตัวอย่างเป็นภาพใหญ่ตรงนี้ และทำการต่อจิ๊กซอว์ได้เลย เดี๋ยวผมจะลองต่อดูนะ อันนี้ก็คบเพลิงนะจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะขวาสุด นี่ พอต่อเสร็จปุ๊บ ชิ้นส่วนมันจะติดกันอย่างนี้เลยนะทุกคนเนี่ย มันจะไม่หลุดออกจากกันนะ เมื่อทำการต่อเสร็จแล้วให้ทำการแคปภาพหน้าจอมาแล้วมาตอบคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้นะทุกคนให้ตอบในที่นี่เท่านั้นนะ เดี๋ยวกิจกรรมทั้งหมดผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนกดผ่านใต้คลิปได้เลยนะ ก็หวังว่าจะมาทำรับบูไดอาไปใช้กันนะทุกคนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ